สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พี่กวางตุ้งก็จะมาไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็มีกับข้าวนะคะ ต้มหน่อไม้ใส่ น่องไก่ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกเผา นะคะ แล้วก็มีแตงกวา อันนี้พี่ตุ้งกินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ หืม อร่อยอ่ะ หน่อไม้คือแบบเราไปต้มก่อนอะต้มน้ำขมก่อนอะคือหวานมากอะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาใส่ ใส่ ปลาดุกย่างเนาะมันจะได้ไม่ต้องเผ็ดเยอะไง เพราะถ้าเกิดน้ำพริกเผาอย่างเดียวเนี่ยคือมันเผ็ดมาก อร่อยจัง มากินด้วยกันค่ะ ชีวิตคือชีวิตน้ำพริกอ่ะเพราะเติบโตมากับน้ำพริก อร่อยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดหัวใจพี่ตุ้งหน่อยนะคะ หน่อไม้เอาไปต้มก่อนมันถึงจะไม่ขม คือคืออะไรอ่ะ โอเคค่ะ มันจะเป็นไก่เนาะ สดน้ำร้อนๆกันก็อร่อยอ่ะเออ รสชาติดีอร่อยมากเลยนะคะ น้ำพริกเผานี่คือกินมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็คือขาดไม่ได้จริงแหละอืม รสชาติคือแบบว่าได้มากอ่ะหวานหน่อย เปรี้ยวหน่อย เค็มหน่อย ถ้าคนคนกินรสชาติเนี้ยก็จะโอเคอยู่เนาะแต่คนกินแบบว่า ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เผ็ดไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน โอเคค่ะ ขอโทษนะคะที่หายไป แชร์ให้เพื่อนๆดูอยู่ค่ะ กับข้าวแค่นี้บ้านๆเราก็กินได้แล้วเนาะคือแบบไม่ต้องหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายหรอก อร่อยอ่ะ น้ำพริกเผานี่คือเป็นชีวิตจิตใจมากเนาะ คือได้ตลอดอ่ะ อืม อืมอร่อยจัง ไม่ได้อร่อยเลยนะอร่อยจริงนะคุณ มากค่ะ อืมอร่อยจริงอ่ะ สามีก็ชอบนะอันเนี้ย คืออร่อยมาก อืมอร่อย เวลาไลฟ์สดที่นี่ชอบมีปัญหาเนาะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ คือพี่มองไม่เห็นคนติดตามเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ร่วมเล่นร่วมคุยสนุกกัน นะ ใครเข้ามาแล้วเข้าหัวใจรัวๆพี่ตุ้งเล่นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะหมวย สวัสดีค่ะหมวยมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามพี่กวางตุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญน่ารักจัง เฮ้ยสาวอีกแล้ว กับข้าวบ้านๆอ่ะอร่อยไม่รู้ลืมยังไงก็คือได้แหละอืม อร่อยจัง ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับการถูกใจนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ พี่กวางตุ้งเป็นไลฟ์ TikTok มือใหม่ นะคะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะว่าตรงนี้นะคะ มีคนบอกว่าพี่ตุ้งอายุสี่สิบแปดแล้ว ทำไมหน้าถึงได้ดูเด็กขนาดนี้ พี่ตุ้งมีเคล็ดลับอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็ก นะคะขอบคุณจากใจค่ะ น้องเป็นมือใหม่หัดไลฟ์ใน TikTok ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> เพราะงั้นหนูไม่มีอะไรกินหรอกนี่ ต้มปะหน่อไม้ กับ น่องไก่แล้วก็ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาปลาดุกย่างโขกลงไปเพราะว่าถ้าเกิดไม่โขกอะไรลงไปด้วยเนี่ยมันเผ็ดมาก มาทานด้วยกันนะคะพี่เล็กทานน้ำพริกเผาค่ะใส่ปลาดุกย่างแล้วก็ เนี่ย ต้มหน่อไม้น่องไก่ แล้วก็ผักสดมีแค่นี้ค่ะกินได้ง่ายๆมากเลย เป็นคนที่กินง่ายๆอ่ะ แค่ทุกมื้ออ่ะหนูมีน้ำพริกกินอ่ะหนูก็กินได้แล้วพี่เล็กหนูบอกเลยเพราะว่า หนูโตมากับน้ำพริกเนาะ สมัยก่อนไม่ค่อยมีอะไรให้เรากินหรอกไม่มีไม่มีตัวเลือกอ่ะ น้ำพริกไข่เจียวไข่ต้มนี่คือโอเคได้แล้ว เนาะ อืมคนยุคเก้าศูนย์อ่ะน่าจะรู้แหละ เอางี้ดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม มีคนบอกน้องว่า เนี่ยเดือนหน้าสี่สิบแปดแล้วสี่สิบแปดเต็มเลย หนูก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่เล็ก เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะหมวย พี่ก็จะมีอะไรมาแนะนำเนาะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีคนถามคำถามนี้คือมาบ่อยมากเลยอะ ว่าพี่กวางตุ้งใช้อะไร สี่สิบแปดแล้วหน้ายังเด็กอยู่เลย ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะพี่ตุ้งใช้ของ อีฟค่ะ อันนี้คือ ครีมเจลนะคะครีมเจลนี่คือใช้จริงหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใช้แล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวจะสั่งมาอยู่ นะคะ อันนี้เป็น ไวท์เทนนิ่งจากธรรมชาติแปดชนิดนะคะรวมกันอยู่ในนี้ ทำให้หน้าไม่แห้งตึง ทำให้ผิวกระชับ และผิวดูอ่อนกว่าวัยขาวเนียนอย่างธรรมชาติค่ะ ไม่ผสมสเตียรอยด์ สารพาราเบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับรองได้คือเราแนะนำในสิ่งที่ดีๆตลอด โอเคค่ะ รุ่นเดียวกันเลย จ้าหนู เดือนหน้านี่ก็สี่สิบแปดแล้วค่ะคุณพี่ไม่รู้ว่าใครอ่อนใครแก่กว่ากันเนาะ อืมเราก็มาเป็นเพื่อนกันได้ ก็ดูแลกันไปเพราะหนูเพิ่งไลฟ์สด หนูก็ไม่ค่อยถนัดแล้วกับ TikTok อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น Facebook มากกว่า สนใจก็ติดต่อ Facebook นะคะ อันนี้เป็นไฮยาลูรอน มีโมเลกุลเล็กๆถึงแปดชนิดทำให้รูขุมขนตื้นขึ้น หน้าอุ่มอิ่มน้ำแล้วก็ชุ่มเนียน นะคะ แล้วก็ยังทำให้ไม่เป็นสิวอีกด้วยค่ะ อันนี้คือตัวสุดยอดที่อยากโปรโมทมาก นี่คือกล่องเขา อันนี้คือครีมกันแดดที่พี่ตุ้งใช้อยู่ ใช้อยู่จริงๆ อันนี้คือกล่องที่ยังไม่ได้แกะ เห็นไหมยังมีซีลอยู่ แต่อันนี้คือกล่องที่ ใช้แล้ว อันนี้จะทำให้แบบว่ากันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ ไม่ไม่มีสารตกค้างด้วยนะคะ ไม่ทำให้เป็นสิวด้วยค่ะ แค่คุณล้างออกด้วย นี่ค่ะ คือดีมาก ล้างเครื่องสำอาง พี่ตุ้งใช้อยู่นะคะ อันนี้ คือดีมาก เพราะว่าบางทีอ่ะ เราหยุดอยู่บ้านอ่ะ เราก็แต่งหน้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จะมาปล่อยให้เป็นผีก็ไม่ได้แหละ เพราะพ่อบ้านเขาก็บ่นอยู่เนาะ เออ เราก็แต่งมั่งอะไรมั่ง ก็สวยแหละ เวลาแต่งอ่ะ <laughs> โอเคเนาะ เออ ก็ไม่มีอะไรแนะนำ แล้วก็มี ยาสีฟันอีฟ ยาสีฟันอีฟ หลอดเดียว สามร้อยห้าสิบ สองหลอด ห้าร้อยเก้าสิบ คือคุ้มมากค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะว่าคุ้มยังไง สามหลอด แปดร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองเนาะ ว่ามันคุ้มกันยังไง เพราะว่าหลอดเดียวมัน สามร้อยห้าสิบ ป้องกัน น้ำลายบูดยามเช้า จุ๊บปากกับสามีได้เลยค่ะ ตอนเช้าๆพูดคุยกันนี่คือ ไม่ต้อง อืม กลิ่นอะไรวะ น้ำลายมึงเหม็นอะไรเงี้ย ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง อันนี้คือรับรองได้จริงค่ะ ป้องกันคราบหินปูนคราบพลัก ป้องกัน เหงือกอักเสบ แล้วก็แผลร้อนในในช่องปากนะคะ สนใจก็ ทัก เฟซบุ๊ก มาค่ะ เออ อันนี้คือพี่ตุ้งใช้อยู่ ใช้หมดหลายหลอดแล้ว ใช้แค่เมล็ด ข้าวโพด เมล็ดข้าวโพดหลอดหนึ่งสามารถได้ใช้ได้ สามร้อยห้าสิบ ครั้ง หรือประมาณ สามเดือนครึ่ง สำหรับคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดสำหรับครอบครัว พี่ตุ้งก็แนะนำนี่ค่ะ ห้าเก้าศูนย์ สามหลอด แปดแปดศูนย์ คือคุ้มจริงๆค่ะ เนาะ อืม ใครถูกใจ ใครชอบ ก็กดไลค์ แล้วก็ฝาก พี่ตุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่ตุ้งจะมา คุยเรื่องน้ำพริกให้ฟังค่ะ เพราะพี่ตุ้งเป็นคนกินน้ำพริก เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ต้องไม่พลาด สัญญากันนะคะ ว่าเราจะติดตามกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับสำหรับการถูกใจ สำหรับ ของฝัน สำหรับการพูดคุยในค่ำคืนนี้นะคะ งั้นพี่ตุ้งก็ ลาไปก่อนเนาะ เพราะว่าเช้าทำงานกะเช้า ขอบคุณครับพี่เล็กที่อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็อยู่พูดคุยกัน แล้วก็หมวยด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าไลฟ์สดมันเห็นแค่นี้ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่เห็นคนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่เห็นจริงๆอะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ ไปกดตรงไหนก่อนเนาะ อืม